สิ่งที่คุณขอกับองค์พระเจ้าตากท่านจะให้คุณหรือเปล่า โดยการเลือกไพ่สี่กองนี้นะครับ ลองเลือกดีๆนะครับ ตั้งจิตมองหน้าท่านเพ่งกระแสจิตเลย ขอให้ลูกได้สมหวังดั่งใจ ถ้าสมหวังลูกจะไปสักการะถึงอยุธยาเลยสำหรับคนที่เลือกกองหมายเลขสองจะสมหวังอย่างที่คิดไหม สมหวังนะ คุณจะได้เงินก้อน คุณมีเกณฑ์ที่จะรวยนะครับ เฮงเลยแหละ แต่สิ่งที่คุณต้องแลกมาคือความเครียดครับ แรงกดดันสูง ต้องมองมุมกลับใหม่หมดเลยนะ และไอ้สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้จะเป็นจริงนะ ถ้าคุณเชื่ออย่าลืมไปไหว้องค์พ่อด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองหมายเลขสามมาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณขอสมหวังไหม สมหวังครับ แต่มันเกิดจากผู้คน ผู้คนจะนำพาโอกาสสิ่งนั้นมาให้นะครับ ในสิ่งที่คุณกำลังขอหรือหวังเอาไว้นะครับ คนรักก็ดีนะครับ คนรู้จักใหม่เพื่อนใหม่ คุณต้องใช้ปากให้เป็น ถ้าคุณใช้ปากเป็นคุณจะได้ ผมการันตี สำหรับคนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งนะครับ สมหวังครับ ใช้เวลานิดนึงนะ สมหวังแน่นอนนะฮะ องค์พ่อประทานพรแน่ๆนะฮะ บอกเลยว่าการงานหรือการเปลี่ยนงานหรืออะไรต่างๆคุณจะได้ กองที่สี่นะครับ แน่นอนครับ อันนี้เยี่ยมเยี่ยมยอดเลยนะ รวยและรวยนะครับ องค์พ่อจะช่วยให้คุณรวยให้คุณมั่งคั่งนะ ให้คุณเฮงนะครับ หนึ่งเก้านะ ลุยเลยนะ ใครชอบก็คอมเมนต์กดแชร์กันด้วยนะครับ